งานนี้ขึ้นมาเนี่ยครับก็เพื่อตอบคำถามนี้โดยตรงนะครับ ว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไงประเทศไทยถามว่ามีศักยภาพไหมมี แต่ถามว่ามันเหมือนถูกสาปหรือเปล่าไม่ทราบนะครับทำไมทะเลาะกันอยู่นั่นนะครับเพราะนั้นเอาเข้าจริงๆเนี่ยตอนนี้ฟ้ามันเปิดแล้วเพราะว่าวิกฤตโลกเป็นโอกาสของประเทศไทย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กล่าวสั้นๆครับก็อยู่ที่ว่าพวกเรา เลิกทะเลาะกันแล้วก็มาเดินหน้าไปด้วยกันจริงๆอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่ได้เริ่มศูนย์นะครับประเทศเราเป็น
ครับ
ประเทศที่มีอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่ามีการเมืองที่ดีกว่านี้มีการนโยบายที่ชัดเจนกว่านี้มีการระบบการบริหาร แผ่นดินที่
ครับ
มีประสิทธิภาพกว่านี้เนี่ยทุกอย่างมันไปได้อยู่แล้วครับ
ครับแปลว่าประเทศไทยเดี๋ยวมีความหวังนะฮะอาจารย์นะครับต่อไปถามคุณอลงกรณ์นะมีคำถามเมื่อกี้นะฮะตามมาเลยนะ คำถามมีว่า ท่านคิดอย่างไรไม่เกี่ยวกับกล้วยนะแต่ที่เป็นทุเรียนฮะ คำถามท่านคิดอย่างไรที่ประเทศจีนผลิตทุเรียนได้แล้ว
อันนี้คงจะเป็นแฟนที่ชอบดูคลิป YouTube นะครับ ไม่ว่าจะคลิปของจีนคลิปของมาเลเซียผมเรียนอย่างนี้ครับ วันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกผลไม้โดยรวมเนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศของโลก เราแซงชิลีมาได้สำเร็จ สัดส่วนประมาณ1 ใน 4 ของ market share โลก จีนนี่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของโลกทางด้านผลไม้ประเทศไทย take over market share ในตลาดจีนเกือบ 50% ครับ ถ้าทุเรียน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นการที่เรา take over market share ผลไม้เนี่ยเป็นประเทศเดียวและเป็นคลัสเตอร์พืชเกษตรชนิดเดียวที่จีนยอมให้ถูก take over ตลาดแบบเป็นเสร็จเด็ดขาดด้วยความเต็มใจเพราะติดใจรสชาติผลไม้จากการวิจัยและพัฒนาของกระทรวงอว
น่า นะครับ
สองก็คือว่าทุเรียน ที่ผมเรียนได้เลยว่าต่อไปเนี่ยถ้าจะเจอมูลซันคิงจันทบุรีมูลซันคิงยะลา แต่ คือผลไม้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนพืชอย่างอื่นนะครับ จุดแข็งของมันอยู่ที่รสชาติและความอร่อย ท่านเคยกินพุทรานมสดไหม รูปสวยน่ากินกัดล่วงเข้าไปจืดเลยกับน้ำจืด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่เราชนะครองได้เนี่ยเพราะเรื่องของ taste แล้ววันนี้เรื่อง taste จะเป็น taste economy สำหรับ next step ของการเป็นประเทศมหาอำนาจทางอาหารญี่ปุ่นเริ่มเลยแล้ว นะครับก็จะขอท่านทางอวนะครับเรื่องนี้
อาจารย์อเนกจะแถมนิดหนึ่งครับ
คือผมว่าคำถามแบบนี้เนี่ยมันสะท้อน mindset ของคนถาม คือไม่ได้หมายถึงอาจารย์สุชาติคนเดียวนะครับ
อาจารย์สุชาติเป็นคนถาม
คือ mindset ของคนไทยคือขี้ตกใจ แล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองนะครับ หลายเรื่องเนี่ยไม่ดูข้อเท็จจริงด้วย นะครับเช่น พูดกันอยู่นั่นแหละว่าเวียดนามกำลังจ่อ ไทยหายใจรดต้นคอเนี่ยนะครับในด้านการศึกษาเนี่ยยังห่างมาก แล้วก็เราก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับ ถ้าเอาตัวเลขมาดูเนี่ยการศึกษาในอาเซียนเนี่ยอันดับหนึ่งคือสิงคโปร์อันดับสองมาเลเซียอันดับสามคือไทย นะครับเหนือกว่าเวียดนามเหนือกว่าฟิลิปปินส์เหนือกว่าอินโดนีเซียทั้งนั้นนะครับ ถ้าท่านกลัวว่าเราจะเหลิงนะครับ ก็โอเคก็ฟังได้แต่ว่าถ้าเอามาเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็จะตีอกชกหัวตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่า ไม่ควรนะครับไม่ควรถ้าทุเรียนของจีนมาแข่งกับเรานะครับเราก็ต้องสู้ เราก็ต้องสู้นะครับแล้วก็เราในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายแต่รัฐบาล หมายถึงภาคธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็ประเทศไทยที่เจริญมาได้เยอะแยะเนี่ยเพราะภาคธุรกิจมีส่วนที่สำคัญเพราะภาคประชาชนมีบทบาทที่สำคัญนะครับ อย่าไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูแต่ที่รัฐบาลอย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องไม่เย้ยหยันตัวเอง ต้องไม่เย้ยหยันตัวเองนะครับไม่อย่างนั้นเราก็เหมือนนักกีฬาที่ลงแข่งก็เชื่อว่าแพ้แง่ๆแล้วก็เหมือนไปเป็นโค้ชที่ก็เชื่อว่าทีมของตนเองผู้เล่นห่วยแตก มันก็ไม่ต้องเล่นนะ
อ่า ขอบคุณอาจารย์เอกนะฮะ คุณอลงกรณ์ขอแถมอีกนิดนึง
คนสงสัยว่าถ้าไทยครอง market share ผลไม้จีนได้เนี่ยเกือบ 50% อันดับ2คือใคร ถ้าใครทายถูกนี่ผมให้เครื่องบินตั๋วไปกลับกรุงเทพ
ไม่ต้องไปสระบุรีอีกแล้วอยากกินอาหารอร่อย
ไป ขากลับ 2ที่นั่งเลยนะจากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิ อันดับ 2 คือชิลีครับเชื่อไหมครับว่าชิลีเนี่ยครอง
ไปไกลไปไกล
market share ผลไม้ในจีนอันดับ2ครอง market share เท่าไหร่รู้ไหมครับ
อืมเยอะ
15% ประเทศไทยเกือบ 50% มันห่างกันเยอะอันดับ3คือใครเวียดนามครับ 6% มาเลนี่ไม่ติดฝุ่นนะอย่างที่ท่านอาจารย์เนกคือโหเฮ้ยอยู่เรามี fruit board นะผม acting เป็นประธานขับเคลื่อน เราทำแผนปฏิบัติการจริงๆคือแผนยุทธศาสตร์6 ปี5 ปีเริ่ม66ถึง70แต่